Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ ก็คือพี่เพิ่งได้แบบเลิกมาทำคลิปลงใช่ปะทุกคนจากที่ไม่ได้ลงคลิปน่าจะประมาณ สามสี่ วันได้นะคะ คลิปนี้พี่ก็เลยจะมาแต่งบ้านธีมคริสต์มาสกันทุกคน ด้วยความที่เดือนหน้าใช่ปะก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็คืออดใจรอไม่ไหวไงอยากแต่งบ้านแล้ว คลิปนี้พี่ก็เลยจะมาแต่งบ้านธีมคริสต์มาสให้น้องๆดูก่อนเลย งั้นเราไปแต่งบ้านกันเลยดีกว่าทุกคนไปเลย โอเคมาสู่ห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องหน้าประตูนะคะทุกคน ด้วยความที่เป็นธีมคริสต์มาสเนาะ มันก็จะแบบว่าเป็นธีมสีขาวสีแดงนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นธีมที่แบบว่าอบอุ่นอบใจ แล้วบ้านที่ใช้แต่งในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านชนบทที่มีสามชั้นแบบนี้เลย คือพี่รู้สึกชอบบ้านนี้มากๆเลยนะคะ หนึ่งก็คือบ้านหลังใหญ่มีพื้นที่ทั้งข้างนอกและข้างในเยอะ แล้วก็สองนะคะ บ้านคือแบบว่าดูมูดอบอุ่นมาก เหมาะกับเป็นบ้านแบบว่าสายครอบครัวสาย family สุดๆ นี่ค่ะทุกคนโซนนี้ก็คือเข้าบ้านมาก็จะเจอโซนนั่งเล่นแบบเล็กๆนะคะ แบบแอบแอบนิดนึง แล้วก็จะมีเตาผิงด้วย เพราะว่าเรากำลังแบบว่าเหมือนอยู่ในฤดูหนาว ตรงหน้าลิฟต์นะคะ ตรงนี้พี่ก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเนาะ ก็แค่แบบว่าเอาชั้นมาวางของต่างๆนะคะ นี่ก็จะมีขนมปังผินที่เป็นรูปบ้านแบบนี้ด้วย ไอ้ขนมปังนี้พี่เห็นทีไรพี่ก็นึกถึงเรื่องที่เขาแบบเป็นแม่มดอะทุกคน แล้วก็หลอกเด็กให้เข้าไปขนมปังอะเอ้ย ให้เข้าไปในบ้านขนมปัง แล้วสุดท้ายก็คือหลอกเด็กจะไปกินค่ะทุกคน เออ เหมือนมาก นี่ก็คือพอทำออกมาทั้งบ้านนะคะ พี่ก็คือชอบบ้านหลังนี้มากๆเลยเนาะ คือแบบมันดูอบอุ่นอบใจมาก ถ้าแบบมีครอบครัวนะ ก็คือน่าจะเป็น family ที่ดีมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าเราอยู่ช่วงหน้าหนาวแล้วมีหิมะตกใช่ปะ คือได้ feel สุดๆ ต่อมาโซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ก็จะเป็นโซนใหญ่กว่าหน้าประตู นี่แล้วเทศกาลนี้ก็คือจะต้องมีต้นคริสต์มาสแบบนี้ด้วยนะคะ ไว้ในบ้าน พอมีต้นคริสต์มาสแล้วบ้านดูแบบน่ารักขึ้นมาเลยค่ะทุกคน แล้วก็ของตกแต่งทั้งหมดนะคะ ทุกคนก็สามารถไปหาได้เลยเนาะ ตามเมืองหิมะหรือว่าร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ถ้าเฟอร์นิเจอร์น่ารักน่ารักนะคะ พี่ก็จะชอบไปหาที่บ้านคุณยายแกมมี่ ใครเคยแบบว่าใครรู้จักบ้าง ถ้าใครเคยดูน้องซูซี่ อี พี หนึ่งนะคะ ก็จะรู้จักว่าบ้านคุณยายแกมมี่อยู่หลังไหน จะบอกว่าบ้านคุณยายก็คือมีของตกแต่งที่เข้ากับโทนบ้านมากๆเลย ต่อไปตรงซอกนี้นะคะ ก็จะแบบเอาไว้เป็นโซนชงกาแฟกาแฟนะคะทุกคนนี่ ก็จะมีเครื่องชงกาแฟให้ด้วย เหมือนแบบตื่นเช้ามาก็สามารถมาดื่มกาแฟตรงนี้ได้เลย เออ เป็นโซนแบบว่า coffee ขอบใจ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะของบ้านนี้เนาะก็จะนั่งได้ทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะคะทุกคนนี่ ก็จะมีแบบว่าเก้าอี้สี่ตัวแล้วก็เก้าอี้เด็กน้อยอีกหนึ่งเพราะว่าพี่ตั้งใจเอาไว้แล้วนะคะว่าบ้านนี้ก็คือจะเป็นบ้านธีมครอบครัวเนาะมีคนอยู่เยอะๆก็จะทำให้อบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะบ้านก็จะน่าอยู่มากขึ้นโซนนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะก็จะเป็นโซนครัวของเราอันนี้ของตกแต่งบางอย่างพี่ก็ไปเอาจากบ้านคุณยายแกมมี่เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนพวกจานสีแดงๆก็มาจากบ้านคุณยายเนาะแล้วก็โซนครัวก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ให้ด้วยนะคะสามารถมานั่งทำอาหารตรงนี้ได้เหมือนกันหรือว่าจะมานั่งจิบชาจิบกาแฟตรงนี้ได้ต่อไปอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นไม้ใบหญ้านะคะดอกมงดอกไม้ก็ใส่ไปเลยเนาะบ้านของเราก็จะได้ดูอบอุ่นดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะโซนต่อมาก็จะเป็นโซนหน้าบ้านนี่นะคะตรงกระเบื้องพี่ก็จะใช้เป็นสีขาวล้วนแบบนี้เลยนะคะทุกคนแอบแอบแบบว่าตอนนี้เป็นฤดูหนาวอะไรประมาณนี้เนาะหิมะตกมันก็จะได้ feel เข้ากับบ้านนะคะทุกคนนี่อ่าก็จะมีต้นคริสต์มาสอีกหนึ่งต้นนะคะอันนี้พี่ก็จะใช้เป็นต้นสีฟ้าพอรู้สึกว่ามันน่ารักดีนะคะสีมันแบบตะมุตะมิตกแต่งด้วยเจ้า candy ห้อยๆแบบนี้เลยนะคะโซนนี้พี่ก็จะทำเป็นโซนปาร์ตี้ข้างนอกค่ะทุกคนอากาศเย็นๆแบบนี้ไม่มีอะไรดีเท่ากับมานั่งแบบว่าย่างบาร์บีคิวมานั่งผิงไฟนะคะตรงนี้เลยหรือว่าจะมาแบบว่าย่างมัดเมลโล่อะไรประมาณนี้เออคือแบบน่าอยู่มากๆในชีวิตจริงก็คืออยากมีบ้านแบบนี้เหมือนกันนะทุกคนมันน่าจะแบบว่าดูอบอุ่น feel ดีมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้น้อยๆอีกหนึ่งตัวนะคะไว้ให้แบบมานั่งเล่นตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะนี่มี snowman ด้วย snowman นี้ก็มาจากบ้านคุณยายแกมมี่อีกเช่นเคยถัดมานะคะชั้นสองห้องนี้พี่ก็จะทำเป็นห้องนอนของลูกค่ะตรงนี้น้องๆก็สามารถไปเลือกได้เลยนะว่าจะทำเป็นห้องอะไรนะคะทุกคนหรือว่าจะเป็นห้องนอนเด็กก็ได้เนาะในห้องนอนนี้นะคะก็จะมีโซนแต่งตัวด้วยนะคะแล้วก็จะมีต้นคริสต์มาสอีกหนึ่งต้นเป็นธีมคริสต์มาสอะเนาะเราก็จะต้องแต่งทุกที่ให้เหมือนคริสต์มาสนะคะทุกคนนี่มีอะไรก็คือตกแต่งใส่ต้นไปให้หมดเลยจ้ะตรงผนังนะคะพี่ก็จะใส่เป็นเออที่ห้อยแล้วก็จะมีถุงเท้าเป็นถุงเท้าธีมคริสต์มาสเหมือนเดิมนะคะซึ่งเขาว่ากันว่าถ้าห้อยถุงเท้าก็คือซานต้าจะมาให้ของขวัญใช่ไหมนี่เลยต่อมานะคะตรงนี้ก็จะใส่เป็นเตียงนอนห้องนี้ก็จะมีเตียงเล็กแค่หนึ่งเตียงนะคะทุกคนซึ่งเพราะว่าพี่จะทำเป็นห้องเด็กใช่ปะเออนี่เลยแล้วก็จะมีเตียงสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะต้องเป็นสีแดงเหมือนกันเนาะนี่ใส่ไปเลยบนผนังก็จะตกแต่งด้วยชั้นวางของแล้วก็จะมีที่ถักไหมพรมด้วยนะคะ feel แบบเข้าหน้าหนาวไงถักเสื้อผ้าใส่เองหรือว่าถักไอเนี่ยผ้าพันคอนะคะทุกคน ต่อมาข้างๆห้องนอนนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งห้อง อารมณ์คล้ายๆห้องของเล่นเนาะนี่ ก็สามารถให้ลูกๆมานั่งเล่นของเล่นในห้องนี้ได้เลย ห้องนี้ก็จะมีของตกแต่งธีมคริสต์มาสเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีโซฟาสีแดงให้นั่งอีกหนึ่งตัว ห้องนี้ทำออกมาแล้วก็น่ารักนะ เด็กๆน่าจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดมีที่บ้านพี่ก็ว่าน่าจะมาเล่นทุกวัน หรือเราสามารถมานั่งทำการบ้านในห้องนี้ได้นะคะทุกคน มาทำการบ้านมาอ่านหนังสืออะไรแบบนี้เนาะ ต่อไปเราก็จะใส่กรอบรูปน้องนกแก้วสีแดงตัวนี้อีกหนึ่ง เพราะว่ามันเข้ากับเทศกาลแล้วก็โทนสีมันเข้ากับบ้านเราด้วย ห้องต่อมานะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ บ้านหลังนี้ก็จะมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคน นั่นก็คือห้องน้ำชั้นสองเนาะ ถ้าเกิดแขกมาที่บ้านหรือว่าใครมาบ้านก็อยากเข้าห้องน้ำก็ต้องขึ้นมาเข้าชั้นสองอย่างเดียว ห้องน้ำเราก็จะแต่งเป็นสไตล์คล้ายๆเดิมเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะแซมแซมสีแดงเข้าไปบ้าง แบบธีมแดงธีมขาวอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่หินที่พื้นแบบนี้เพื่อจะได้ตัดกับโทนห้อง ไอ้ดอกไม้ห้อยๆนี่ก็คือใช้แทบทุกบ้านชอบใช้สุดๆ ต่อมาก็จะเป็นอ่างอาบน้ำของเรานี่เลย คือถ้าอยู่หน้าหนาวน่าจะเป็นฟีลดีมากๆเลยนะคะ แบบแช่น้ำร้อน แช่น้ำอุ่นอะไรประมาณนี้ เติมที่กั้นไม้ข้างหลังแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้แบ่งโซนให้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ ข้างอ่างอาบน้ำนะคะ พี่เห็นว่ามันโล่งไป พี่ก็เลยใส่เป็นต้นไม้สองข้างแบบนี้เลย เติมโต๊ะเล็กเอาไว้วางพวกสบู่สกินแคร์ต่างๆตรงนี้ด้วยนะคะ ห้องนี้พี่ก็จะทำเป็นห้องซักอบรีด มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วยนะคะ แบบเวลาเราซักแล้วก็รีดเสร็จก็สามารถมาไว้ในตู้นี้ได้เหมือนกัน แล้วเครื่องซักผ้านี้ก็คือเหมาะกับฤดูหนาวมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันซักเสร็จมันก็สามารถอบแห้งได้เลย เราก็คือไม่ต้องเอาไปตากเนาะ เพราะว่าถ้าหน้าหนาวเขาก็จะไม่มีแดดอยู่แล้วนะคะทุกคน เสื้อผ้ามันก็จะแห้งยากมากๆ ตรงชั้นวางของนะคะ ก็จะเป็นพวกของใช้ทำความสะอาดต่างๆแบบนี้เลย ต่อมานะคะ ห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะทุกคน ห้องนี้นะคะ พี่ก็จะทำเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็จะมีเจ้าน้องเบบีอีกหนึ่งคนนะคะ มานอนห้องนี้ด้วย ก็จะมีโซนแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ ข้างๆเตียงแบบนี้เลย นี่แล้วก็จะมีเตียงนอนของเจ้าน้องเบบีนะคะ ด้วยความที่น้องยังเป็นเด็กน้อยนะคะ ก็จะต้องนอนกับคุณพ่อคุณแม่เนาะ จะได้อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะจ๊ะ แล้วก็ห้องนี้เหมือนเดิมเลยก็จะมีต้นคริสต์มาสอีกหนึ่งต้น ตรงผนังพี่ก็จะใส่เป็นผ้าม่านสีใสๆแบบนี้นะคะ เผื่อแบบอยากได้มีความ ไพรเวท มากยิ่งขึ้นเนาะ ไฟในห้องนี้พี่ก็จะตกแต่งด้วยไฟห้อยๆระยงระยางแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่พี่ชอบใช้มากๆนะคะ นี่แล้วก็จะมีกรอบรูปที่เข้ากับเทศกาลนี้มากๆ พรมลายแคนดี้อีกหนึ่ง โซนหน้าลิฟต์ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นอีกหนึ่งที่นะคะ ทุกคนจะเป็นโซนนั่งเล็กๆ ตื่นมาก็แบบมานั่งจิบชาจิบกาแฟดูวิวตรงนี้ได้ หรือว่ามานั่งถักไหมพรมมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ โดยรวมภายในบ้านก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดู finish ทุกห้องกันจ้า